ห้า เคล็ดลับเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่วัยหนุ่มสาว เปิด ห้า เคล็ดลับสำรวจดูความพร้อมก่อนลงทุนควรพิจารณาเรื่องอะไรบ้าง ก่อนจะลงทุนตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ต้องบอกว่าการเรียนรู้เรื่องของการออมเงิน ถือว่าเป็นการสร้างวินัยอย่างหนึ่งในชีวิต แต่การออมเงินให้ประสบความสำเร็จจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บออม เช่น การลงทุนที่ต้องใช้ระยะเวลายิ่งมีเวลามาก ยิ่งสามารถเก็บออม หรือได้เงินจากการลงทุนได้มากขึ้นค่ะ ดังนั้นการเริ่มลงทุนตั้งแต่วัยหนุ่มสาว เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อวางแผนการเงินที่ดีในระยะยาว และมีความสม่ำเสมอ ฉะนั้นยิ่งเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสะสมเงินที่ได้จากการลงทุนมากขึ้นค่ะ มา checklist ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุน ลองสำรวจดูความพร้อมก่อนลงทุน ต้องพิจารณาเรื่องอะไรบ้าง เพราะเงินที่นำมาลงทุนนั้นควรเป็นเงินเย็นหรือเงินที่ไม่ต้องใช้ทำอะไรในระยะเวลาอันใกล้ มา checklist ก่อนการลงทุนนะคะ เราจะต้องรู้ทางเดินของเงินค่ะ เมื่อเงินเดือนออก รู้หรือไม่ว่าต้องโดนหักค่าอะไรไปบ้าง เช่นประกันสังคม เงินสะสมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือภาษีหักหน้าที่จ่าย มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ซึ่งไม่หักเคยทำบัญชีรายรับรายจ่าย อาจตอบไม่ได้ ดังนั้นในเบื้องต้นควรจดบันทึกเพื่อดูพฤติกรรมตัวเอง และสร้างวินัยด้านการใช้จ่าย หากมีเงินเหลือแปลว่าใช้น้อยกว่าที่หาได้ค่ะ เมื่อเงินเหลือก็ต้องตั้งเป้าว่าสามารถนำมาเก็บออม หรือลงทุนได้เท่าไหร่ เช่นมีเหลือเดือนละ สองพัน บาท ตั้งใจแบ่งมาเก็บออมสม่ำเสมอเดือนละ หนึ่งพัน บาท ขอแนะนำควรหักเงินอัตโนมัติจากบัญชีเงินเดือน เพื่อนำไปเก็บออมหรือลงทุนค่ะ แต่หากพบว่าในแต่ละเดือนไม่มีเงินเหลือก็อย่าเพิ่งคิดเรื่องลงทุน ควรตรวจสอบการเดินทางของเงินก่อนว่าทำไมเงินถึงไม่เหลือ และเมื่อรู้ปัญหาก็รีบแก้ไข เช่นเราอาจจะซื้อของฟุ่มเฟือย ช้อปปิ้งออนไลน์มากเกินไป ก็ต้องลดละเลิก ทำให้เงินของเราเหลือ เพื่อที่เราจะไปต่อยอดเอาไปลงทุนได้นะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อที่เราจะได้รู้เรื่องของทางเดินของเงินของเราว่าเงินเราอยู่ตรงไหนบ้างเตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน สิ่งนี้สำคัญประการหนึ่งก่อนแบ่งเงินไปลงทุนค่ะ ควรจัดการเงินขั้นพื้นฐานให้แข็งแรง เช่น เตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งควรมีเริ่มต้น สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน โดยเงินส่วนนี้ควรเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เพื่อให้เบิกใช้ได้ง่ายเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน เช่น ขาดรายได้ชั่วคราว ซ่อมแซมบ้าน เนื่องจากน้ำท่วมโดยแนะนำว่าก่อนนำไปลงทุนเงินออมก้อนแรกที่ควรมีคือเงินสำรองฉุกเฉิน ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น บาท ให้เราคูณไปเลยค่ะ สามถึงหก เท่า สองหมื่น คูณ สาม ก็คือ หกหมื่น บาท สองหมื่น คูณ หก ก็คือ แสนสอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บเงิน หกหมื่น ถึง แสนสอง เพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉินของเรา ถ้าเกิด อุบัติเหตุขึ้นมา เราเกิดไม่มีรายได้ เราเอาเงินตัวนั้นมาใช้ เรายังอยู่ได้ถึง สามถึงหก เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ด้วยนะคะ เราอย่าประมาทกับชีวิตนะคะ เราจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อป้องกันเรื่องของการเงินของเรา เราจะได้ไม่ไปดึงเงินที่เราลงทุน หรือเงินที่เราเก็บไว้มาใช้ค่ะ เรียนรู้หนี้ช่วงวัยหนุ่มสาวหรือวัยที่ก้าวเข้าสู่โลกการทำงานไม่นาน เป็นช่วงที่หลายคนอาจเริ่มก่อหนี้ ดังนั้นควรเรียนรู้การบริหารจัดการหนี้ โดยเฉพาะการก่อหนี้บัตรเครดิต เพราะว่าง่ายและสะดวกในการใช้จ่ายแทนเงินสด แถมมีความคุ้มค่าจากโปรโมชั่นต่างๆ ลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่างๆนะคะ ทำให้เราใช้จ่ายบัตรเครดิตบางทีเกินตัว เอเองก็เคยเป็นในช่วงวัยรุ่นนะคะ ได้บัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ด และเราเพลินค่ะ มันไม่เหมือนกับเราใช้เงินสด ถ้าเราใช้เงินสดเรายังรู้สึกเสียดาย แต่หนี้บัตรเครดิตเราก็สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ เพราะว่ามีเครดิต สามสิบ วัน ถ้าเราเอาไปเรื่องของการซื้อของมาขาย หรือเอาไปลงทุน แล้วเรารู้ว่าถ้าเราเอาของมาขาย แล้วมีเครดิต สามสิบ วัน เราขายหมด เรายังได้กำไร พร้อมเงินทุนที่เราลง เราก็ไปจ่ายบัตรเครดิต อันนี้คือประโยชน์ของบัตรเครดิตนะคะ ใช้ดีๆ รู้ว่าเรียนรู้เรื่องหนี้ ก่อหนี้ดี อย่าก่อหนี้เสียนะคะ เมื่อตรวจสอบทุกอย่างแล้วพบความพร้อมเรื่องของการลงทุน คราวนี้เรามาลงทุนกันค่ะว่าเรามีขั้นตอนการลงทุนและเราจะต้องเตรียมตัวเคล็ดลับเรื่องของการลงทุนอย่างไรบ้าง หนึ่ง ตั้งเป้าหมายการลงทุนค่ะ ควรกำหนดเป้าหมายการลงทุนให้ชัดเจนว่าจะลงทุนไปเพื่ออะไร เช่นเพื่อการเกษียณ เพื่อการศึกษาลูก เพื่อซื้อบ้าน เพื่อแต่งงาน อีกทั้งควรระบุรายละเอียดด้วยว่าเป้าหมายดังกล่าวมีมูลค่าเท่าไหร่ ใช้ระยะเวลากี่ปีในการเก็บเงิน เช่นมีเป้าหมายเก็บเงินเพื่อดาวน์บ้าน สามแสน บาท ในอีก ห้า ปีข้างหน้า หรือเก็บเงินแต่งงานให้ได้ สองแสน บาท ภายในระยะเวลา แปด ปีข้างหน้าเมื่อมีเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจน จากนั้นต้องคำนวณเม็ดเงินลงทุนที่จะทำให้ถึงเป้าหมายทางการเงิน สอง รู้ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ค่ะ แม้ว่าเราเคยได้ยินว่ายิ่งอายุน้อยยิ่งสามารถรับความเสี่ยงได้มาก แต่อาจไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปสำหรับทุกคนค่ะ เพราะความสามารถและความเต็มใจในการรับความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้นถึงแม้จะเป็นวัยรุ่นและเพิ่งเริ่มต้นทำงานก็ควรทำความเข้าใจระดับความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของตัวเองก่อนว่ายอมรับความเสี่ยงได้ต่ำปานกลางหรือสูงและเมื่อรู้ระดับความเสี่ยงแล้วก็จะได้สัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ในแต่ละประเภทผลตอบแทนคาดการณ์ของพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ สาม กระจายความเสี่ยง นอกจากความพยายามในการแสวงหาผลตอบแทนที่สูงที่สุดต้องคำนึงถึงความเสี่ยงจากการลงทุนด้วย ดังนั้นนักลงทุนต้องพยายามลดความเสี่ยงที่เกิดจากการลงทุนให้อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นหากสามารถบริหารการลงทุนในกลุ่มสินทรัพย์พอร์ตโฟลิโอให้มีอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยสูงสุดและมีความเสี่ยงหรือความผันผวนในผลตอบแทนต่ำที่สุด เรียกได้ว่านักลงทุนสามารถบริหารหรือถือครองกลุ่มสินทรัพย์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ สี่ อย่ามองข้ามผลประโยชน์ทางภาษี แม้การประหยัดภาษีอาจเป็นประเด็นรองจากการแสวงหาผลตอบแทน แต่การเลือกเครื่องมือการลงทุนที่ได้ผลประโยชน์ทางภาษีก็เป็นข้อได้เปรียบด้วย ทางเลือกหนึ่งของการเก็บออมที่อยู่ใกล้ตัวมนุษย์เงินเดือนก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเป็นหลักประกันให้กับลูกจ้างให้มีเงินใช้หลังเกษียณ เอเคยทำเรื่องของ Provident Fund กองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปแล้วนะคะ ทำให้เรามีเงินยามเกษียณหลักล้านได้ค่ะ ไปติดตามคลิปที่เคยลงไว้ในเรื่องของ Provident Fund นะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพตั้งแต่เริ่มทำงานก็จะเป็นเครื่องมือที่พาไปสู่การเกษียณสุขได้ไม่ยากค่ะ แต่หากประกอบอาชีพอิสระหรือที่ทำงานไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ก็สามารถลงทุนในกองทุนรวมที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี เช่น กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนรวมเพื่อการออม เอส เอส เอฟ ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีในเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ซึ่ง เอ ก็ออมอยู่นะคะ ในเรื่องของการออมแห่งชาติ การออมหรือว่าเขาเรียกว่ากอช ค่ะ กอช อันนี้นะคะ ใครที่เป็นฟรีแลนซ์ ใครที่เป็นอาชีพอิสระสามารถที่จะฝากเงินเรื่องของยามเกษียณได้นะคะ แล้วก็รัฐบาลช่วยเรื่องของ ผลตอบแทนด้วยนะคะ ในแต่ละปีก็ไปติดตามดูได้นะคะ ไป search ดูได้ในเรื่องของกอช การออมแห่งชาติค่ะ ห้า ลงทุนสม่ำเสมอ วิธีการลงทุนแบบหนึ่งที่เหมาะกับวัยรุ่น วัยหนุ่มสาวที่ต้องการลงทุนระยะยาวก็คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุน ดี ซี เอ ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกไม่ยุ่งยากซับซ้อนและเห็นผลได้จริง เพราะข้อดีคือช่วยสร้างวินัยในการลงทุน อีกทั้งการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ยังส่งเสริมให้พัฒนาวิธีคิดแบบนักลงทุนอีกด้วย เพราะต้องวิเคราะห์ติดตามผลการดำเนินงาน และต้องตัดสินใจในการลงทุนอีกด้วยค่ะ หรือเราอาจจะออมทองก็ได้นะคะ ออมทองออมหุ้น เราออมเพื่อฝึกนิสัยเรื่องของการออมของเราค่ะ ข้อควรรู้ทุกวันนี้นะคะ มีช่องทางการลงทุนให้เลือกมากมายค่ะ และสามารถลงทุนได้ง่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ในขณะเดียวกันอาจจะได้ยินกระแสข่าวการหลอกลวงให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆ ทั้งการแอบอ้างผู้มีชื่อเสียงเพื่อชักชวนให้ลงทุน เพื่อชักนำด้วยผลตอบแทนสูง ดังนั้นนะคะ นอกจากต้องศึกษาทำความเข้าใจเครื่องมือการลงทุนในแต่ละประเภทมันหาความรู้รอบตัวเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ ยังต้องเพิ่มความระมัดระวังตรวจสอบแหล่งที่มา และความน่าเชื่อถือก่อนลงทุนด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนเราจะต้องศึกษาดีๆ เรียนรู้ก่อนนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และตอนนี้มีพวกมิจฉาชีพมาหลอกลวงผ่านแพลตฟอร์มต่างๆมากมายนะคะ ดังนั้นเราจะลงทุนอะไรศึกษาดีๆก่อน ก่อนที่เราจะลงทุนค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆ แง่คิดดีๆ จะนำมาฝากในทุกๆวันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การออมเงิน การเก็บเงิน การลงทุน การทำยังไงให้เงินงอกเงยนะคะ เอเองนะคะก็จะมีคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา คอร์สนี้จะได้เรียนรู้ตั้งแต่ mindset ของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย ทำไมเขาถึงเก็บเงินได้ ทำไมเราถึงเก็บเงินไม่ได้ เกิดจากสาเหตุอะไร เริ่มต้นจากเรื่องของ mindset เรื่องของแนวความคิดก่อน หลังจากนั้นวางแผนการเงินแบบไหน วางแผนการเงินอย่างไร วางแผนภาษีอย่างไร และ สาม เมื่อเรารู้และช่องทางการเงินของเรามาจากไหน เราจะเพิ่มรายได้ได้อย่างไร หลังจากเพิ่มรายได้ เราเริ่มมีเงินออม เราจะทำยังไงให้เงินงอกเงย ครบวงจรในเรื่องของการเงิน สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาถามได้นะคะ เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สออนไลน์ที่เป็น เป็นวิดีโอนะคะ สำหรับการเรียนรู้นะคะ ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money